สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาตัดแต่งราก ของต้นชวนชมนะคะ นี่เราก็พยายามจะตัดแต่งรากเขาให้เขา มีความ สวยขึ้นแล้วก็ให้เขาเกิดรากใหม่เนาะ แล้วก็เราก็จะปลูกเขาโดยการโชว์ราก ก็เนี่ยกำลังแกะรากฝอยออกนะคะ ตัดรากฝอยออกให้เหลือรากใหญ่ๆไว้ แล้วเราก็จะฝังโคน เขายกสูงขึ้น ทำความสะอาดนะคะ ตัดแต่งทำความสะอาดแล้วก็ตากไว้สักประมาณ 2-3 วันนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ ส่วนที่เราตัดแล้วเราจะทาด้วยปูนนะคะ ปูนกินหมากเรานี่แหละ ค่อยๆทยอยตัดนะคะ ดู ว่ารากไหนเราจะเอาไว้รากไหนเราไม่เอาไว้นะคะ ก้มกล้องลงนิดนึง รากฝอยที่เราตัดไว้แล้วเขาก็จะ มันเยอะมากค่ะ แล้วก็ดินก็เสื่อม สภาพแล้ว เราก็เลยต้องเอาเขามาตัดแต่งแล้วเดี๋ยวเราปลูกยกโคนใหม่ ดูตามภาพเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะปลูกให้ดูนะคะว่า เขาจะสวยขนาดไหน เพราะว่าเราตัดแต่งรากเขาเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะคะ จะมีด้วยกัน3ต้น อันนี้ไม้เมล็ดนะคะ เป็นไม้เมล็ด ปลูกจากเมล็ด ของเขาเลยเนาะ ปลูกจากต้นเล็กๆเลยนะคะ ค่อยๆทำไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะ <coughs> ปลูกให้ชมอีกทีหนึ่ง ขอบคุณค่ะ